สวัสดีครับทุกท่านครูมาแล้วนะครับ วันนี้จะมาไลฟ์สั้นๆประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีนะครับ เรื่องวิธี หก วิธีสร้างมงคลชีวิตรับปีใหม่นะครับ ตอนนี้ครูอยู่เราอยู่เชียงใหม่อากาศยังค่อนข้างเย็นอยู่แต่ไม่หนาวมากนะครับ ท่านอยากสร้างมงคลชีวิตรับปีใหม่กันบ้างไหมครับครูเชื่อว่าท่านทุกคนก็อยากนะ วันนี้นะครูจะมาเล่า มงคลสามสิบแปดประการ แต่ว่าจะมีวิธีเล่าแบบแยกแยะย่อยเป็นหมวดสั้นๆ วันนี้เราจะมาแค่สองหมวดย่อยก่อนจัดหมวดหมู่ให้ทุกท่านเข้าใจง่ายด้วย เพราะเวลาพูดถึงมงคลมงคลสามสิบแปดประการถ้าท่านไล่ไปทีละข้อเนี่ย มันสู้ท้อใจนะสามสิบแปดข้อครูย่อยมาเหลือสิบหมวดหมู่ แต่วันนี้จะมาเล่าให้ฟังแค่สองหมวดนะครับสองหมวดแรกมีแค่หกข้อสั้นๆนะครูเชื่อว่าถ้าทุกท่านลองทำได้เนี่ย มันทำตามง่ายกว่านะถ้าจะแทนที่จะเป็นสามสิบแปดข้อเลยก่อนอื่นมงคลสูตรเนี่ยพระพุทธองค์แสดงไว้เพื่อบอกว่าเราสามารถสร้างสิ่งดีๆในชีวิตดีแค่ไหนก็ได้นะจากเล็กไปถึงใหญ่จากดีมากถึงดีที่สุดเนี่ยได้ด้วยตนเองโดยถ้าไม่ต้องไปแบบปีใหม่ถ้าไม่จำเป็นต้องไปไหว้พระเก้าวัดหรือช่วงตอนนี้โควิดใช่ไหมอยู่บ้านไปไปสถานที่คนเยอะๆอาจจะลำบากใช่ไหมครับไหว้ไหว้พระเก้าวัดตอนนี้ก็ไม่เหมาะนะครับคนเยอะๆก็ไม่เหมาะนะแต่ถ้าสามารถสร้างมงคลชีวิตที่ดีที่สุดได้ด้วยตัวเองอยู่ที่บ้านท่านเองเริ่มต้นจากง่ายๆที่บ้านก่อนก็ได้นะครับ บางข้อในสามสิบแปดข้อยังต้องเจอคนอยู่แต่ว่าสมัยนี้มันเจอคนออนไลน์เหมือนที่ท่านเจอครูได้ใช่ไหมเรามาฟังกันดูเลยว่า ลำดับง่ายไปหายากเราเริ่มจากหกข้อแรก สองหมวดนะครับมันคืออะไร ก่อนอื่นเนี่ยนะพระพุทธองค์นะถ้ามีความเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางสมองที่ครูว่าสุดยอดมากนะครับเพราะอะไรเพราะท่านเข้าใจหลักการทำงานของสมองในนี้มีใครเคยเล่นเล่นเกมวิดีโอเกมบ้างไหมครับเกมแบบที่เด็กวัยรุ่นเขาเล่นกันครูไม่เคยเล่นนะครูต้องถามมีไหมถ้ามียกมือหน่อย มีใครอ่ะเคยเล่นอ่ะว่าแต่ว่าเข้ามากันมาเดี๋ยวครูไม่เห็นคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวนะครับอ่าคือว่าถ้าเข้ามาทักกันหน่อยนะอ้าวไม่เห็นนะครับเออไม่เป็นไรนะ ถ้าท่านเคยเล่นเกมนะจะเป็นวิดีโอวิดีโอเกมหรือแบบไหนก็ได้เนี่ยท่านก็อาจจะ เคยคุ้นๆใช่ไหมครับว่ามันเริ่มต้นจากง่ายไปหายากนะพอท่านบะผ่านด่านเกมขั้นแรกๆไปได้เนี่ย ท่านก็จะ สามารถมีความสามารถขึ้นเลื่อนขั้นไปเลเวลสองเลเวลสามยากขึ้นเรื่อยๆพระพุทธองค์เนี่ยท่านเข้าใจหลักการทำงานของสมองเพราะเหตุนี้แหละว่าถ้าท่านเอาสวัสดีปีใหม่ครับคุณมานพเสียงได้ยินชัดไหมเคยเล่นวิดีโอเกมหรือเปล่า <laughs> ช่วยช่วยคุณตอบในสมาชิกใหม่ไม่เคยยินชื่อยินดีต้อนรับนะครับถ้าท่านเล่นเกมจากง่ายไปหายากเพราะท่านผ่านด่านแรกแล้วท่านจะรู้สึกฟินมันง่ายใช่ไหมมีแรงจูงใจจะทำด่านขั้นต่อไป อ่าคุณสมาสวัสดีครับผู้อาจจะทักทุกท่านไม่ทันนะวันนี้รีบมารีบไป มงคลชีวิตสามสิบแปดประการก็สนุกเหมือนวิดีโอเกมครับเพราะว่าถ้าท่านสามารถทำด่านแรกได้เนี่ยท่านก็จะมีแรงจูงใจทำด่านที่สองด่านที่สามไปจนครบมงคลสูงสุดสามสิบแปดประการก็จะมีความสุขที่สุดในชีวิตนะ พระพุทธองค์ทรงเข้าใจหลักการทำงานของสมองว่าถ้าท่านทำอะไรสำเร็จเนี่ยสมองจะหลั่งโดพามีนท่านจะรู้สึกมีความสุขและท่านจะมีแรงจูงใจทำสิ่งนั้นต่อมาฟังกันเลยนะครับ เดี๋ยวนะข้อที่หนึ่งหมวดที่หนึ่งนะครับหมวดที่หนึ่งของมงคลสามสิบแปดประการอันนี้ครูตั้งหมวดเองนะไม่มีในตำราไหนนะครับครูคิดเองนะ Dr. Nash คิดเองนะถ้าให้จะไปโค้ดที่ไหนใส่ชื่อครูด้วยนะอืมขอบคุณครับ <laughs> ล้อเล่นแต่นี่เรื่องจริง <laughs> มงคลกลุ่มแรกครูตั้งชื่อว่าการได้อยู่ท่ามกลางผู้เป็นมงคลเหมือนครูได้อยู่ท่ามกลางพวกท่านเหล่านี้ครูเชื่อว่าท่านเป็นผู้ที่นำมงคลชีวิตมาให้ครูนะมงคลกลุ่มแรกประกอบด้วยที่มงคลที่ครูตั้งชื่อว่าการได้อยู่ท่ามกลางคนผู้เป็นมงคลนี้ประกอบด้วยข้อที่หนึ่งการไม่คบคนพาลนะครับข้อที่สองการคบบัณฑิตข้อที่สามการบูชาคนที่ควรบูชานะครับฟังดูเหมือนไม่ยากใช่ไหมครับแต่มันไม่ได้หมายความไม่สำคัญนะเพราะอะไรเพราะถ้าท่านไม่ผ่านด่านข้อแรกสามข้อแรกของพระพุทธองค์ในเกมมงคลสามสิบหกประการเนี่ยท่านจะข้ามไปข้อสูงสูงความสุขยิ่งยิ่งขึ้นมนมงคลขั้นสูงยิ่งยิ่งขึ้นไม่ได้มันเหมือนเล่นเกมนะเพราะอะไรท่านคิดง่ายๆดูถ้าท่านเริ่มต้นจากถ้าถ้าต่อให้ท่านทำดีแค่ไหนแต่ชีวิตท่านยังแวดล้อมไปด้วยคนพาลคือคนที่ผิดศีลผิดธรรมอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยชีวิตท่านก็ไม่มีจะเป็นมงคลได้ใช่ไหมเนี่ยเราถึงเป็นข้อแรกความสำคัญของข้อแรกนะ ข้อที่สองก็เหมือนกันการคบบัณฑิตไม่จำเป็นว่าคนจบเรียนสูงเป็นบัณฑิตหรือปริญญาตรีขึ้นไปเนี่ยได้ชื่อเป็นบัณฑิตใช่ไหมทางโลกไม่จำเป็นว่าท่านคบคบคนต้องคบคนจบปริญญาตรีหมายความว่าดีนะพระพุทธองค์หมายความว่าบัณฑิตในที่นี้คืออย่างน้อยเบสิกนะครับจะต้องมีศีลห้า หลังจากนั้นถึงจะมีความรู้ความสามารถด้านใดด้านหนึ่งในการเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตนำพาท่านสู่ไปชีวิตที่ดียิ่งขึ้นได้เนี่ยนี่คือความหมายของบัณฑิตนะในสมัยพุทธกาลบัณฑิตวัดที่คุณค่าทางจิตใจไม่ได้วัดว่าจบปริญญาตรีโทเอกอะไรเลยนะครับคนจบปริญญาเอกมากมายก็ไม่เป็นบัณฑิตนะในความหมายของทางทางพุทธศาสนานะครับแต่ข้อหนึ่งไม่คบคนพาลนะ ข้อที่สองคบบัณฑิตคือผู้ที่นำพาท่านไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าได้นะ ส่วนการบูชาผู้ที่ควรบูชาคุณเกียรติสวัสดีครับคุณดีน่าจากเยอรมันสวัสดีนะครับคุณอาจจะทักไม่ทันทุกคนนะวันนี้ครูมาสั้นๆนะครับต่อไปนี้จะพยายามไลฟ์สั้นๆการบูชาคนที่ควรบูชาท่านอยากเดาไหมว่าดียังไงอยากตอบไหมครับว่าทำไมคุณเจตอยากตอบไหมว่าการบูชาคนที่ควรบูชาเป็นมงคลสูงสุด นั้นทำไมถึงดีอ่า basic เลยครูเฉลยแล้วนะเนี่ย basic เลยมันดีเพราะว่า อย่างน้อยเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นน่ะจะมีคุณธรรมพอที่จะทำให้ท่านรู้ว่าอะไรบาปบุญคุณโทษอ่ะซึ่งจะนำไปสู่ความท่านคนเหล่านั้นจะนำท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตได้ หมายความว่ายังไงเวลาท่านจะบูชาคนที่ควรบูชาเนี่ยอย่างน้อยท่านต้องเข้าไปหาเขาด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนใช่ไหมครับถ้าลองนึกถึง ใครก็ได้ที่ท่านเคารพบูชาจะเป็นครูบาอาจารย์พระป่าหรือใครก็ได้ที่ท่านรู้สึกว่ามีคุณค่าควรแก่การเคารพยกย่องบูชาเนี่ยท่านก็ต้องเข้าไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนซึ่งความอ่อนน้อมถ่อมตนนี่มีความหมายมากในการพัฒนาตนเองนะครับท่านววชิรเมธีเคยกล่าวว่า ถ้าท่านการพัฒนาตัวเองข้อแรกนะจริงๆคือการเริ่มต้นด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตนเพราะอะไรท่านคิดง่ายๆถ้ามีใครอ่อนน้อมมาหาท่านเนี่ยท่านก็มีความเมตตาอยากจะให้ความช่วยเหลือใช่ไหมครับนั่นแหละเป็นข้อแรกของการพัฒนาตัวเองเลยนะจริงๆคือว่ามงคลชีวิตสามสิบแปดประการมันคือหลักการพัฒนาตัวเองวิถีพุทธที่เจ๋งมากๆเลยครับหมดหมวดแรกแล้วเร็วไหมหมวดที่สองหมวดสุดท้ายที่จะคุยกันวันนี้นะครับคือ การตั้งเป้าที่เป็นมงคลการตั้งเป้าที่หมดเป็นมงคลคนประกอบไปด้วยสามข้อเหมือนกันนะครับข้อแรกก็คือมงคลข้อที่สี่นะการอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมการทำบุญไว้ในปางก่อนและความตั้งตนไว้ชอบฟังดูเหมือนจะยากนะครูจะขยายให้ฟังว่า มันหมายความว่ายังไงพระพุทธองค์หมายความว่ายังไง การเลือกอยู่ในที่ที่เหมาะสมเนี่ยท่านลองดูง่ายท่านทำงานถ้าท่านอยู่ในที่ทำงานที่เห็นคุณค่าของท่านเนี่ยมันคือที่เหมาะสมมันจะทำให้สามารถท่านเจริญก้าวหน้าทางโลกได้ใช่ไหม แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้ท่านมีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลด้วยอ่ะคุณยกตัวอย่างง่ายๆมีคุณอาทีน่าจากเยอรมันใช่ไหมครับถ้าคุณทีน่าอยู่เยอรมันเนี่ยอยากจะทำบุญทำกุศลเนี่ยอาจจะมีวัดไทยใช่ไหมครับแถวที่ท่านอยู่เนี่ยที่คุณทีน่าอยู่เนี่ยแต่ว่ามันอาจจะไม่มีแหล่งให้ท่านทำบุญทำกุศลได้เยอะเหมือนเมืองไทยก็อาจจะพอมีนะครับมูลนิธิอะไรต่างๆเนี่ยแต่มันไม่มากถูกไหมเพราะฉะนั้นแต่ว่าต้องแสวงหาไม่ใช่ว่าคุณทีน่าทำไม่ได้นะบุญกุศลทำได้อยู่เดี๋ยวนี้อยู่ทางไกลก็ทำได้แต่ถ้าท่านอยู่ในท่ามกลางสิ่งที่เอื้ออำนวยให้ท่านทำบุญทำกุศลได้มันก็ง่ายขึ้นใช่ไหมครับต่อไปมงคลข้อที่ห้าที่บอกว่าทำบุญไว้ปางก่อนเนี่ยในที่นี้หมายถึงความเข้าใจนะครับความเข้าใจว่าในอดีตเนี่ยเราต้องเคยสร้างบุญกุศลมาแล้วแน่นอนเราถึงมีปัจจุบันที่ดีได้ประเด็นนี้สำคัญนะเพราะฉะนั้นมงคลข้อนี้มันจะบอกว่าจะแปลว่าความเข้าใจเรื่องกรรมก็ได้นะครับถ้าที่ผ่านมาท่านยังรู้สึกว่าท่านยังทำบุญกุศลทำความดีไม่พอเนี่ย อย่าท้อแท้นะครับท่านยังสามารถสร้างเหตุใหม่ได้นะการสร้างเหตุใหม่ที่ดีคือการคิดดีพูดดีทำดีในปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าท่านคิดดูนะถ้าท่านคิดดีพูดดีทำดีในปัจจุบันเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปแค่ห้านาทีอ่ะท่านสามารถกล่าวได้เลยนะว่าท่านมีอดีตที่ดีถูกไหมท่านคิดดีเดี๋ยวนี้อีกห้านาทีผ่านไปติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะท่านมีอดีตที่ดีเพราะห้า ห้านาทีที่แล้วท่านคิดดีถูกไหมครับพูดดีทำดีก็เหมือนกันนะ แล้วขณะเดียวกันถ้าเราสร้างอดีตที่ดีอนาคตเราก็ดีไปด้วยถูกไหมมันก็คือหลักการของเหตุและผลน่ะปัจจุบันทำดีก็คือสร้างอดีตมีช่วยเหลือบ้านกำพร้านะที่คุณทีน่าที่เยอรมันอนุโมทนาด้วยนะครับ สร้างเหตุที่ดีท่านก็จะมีอนาคตที่ดีเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้แหละคือทั้งอดีตและอนาคตปัจจุบันเนี่ยคืออนาคตของอดีตของท่านและปัจจุบันเนี่ยก็คืออดีตของอนาคตของท่านถูกไหมเพราะฉะนั้นท่านสามารถสร้างได้ทั้งอดีตและอนาคตที่ดีเพียงแค่ท่านทำปัจจุบันที่ดีอันนี้ครูก็คิดเองนะ หรือไม่จริงเราไปคิดดูคืนนี้ลองคิดดูนะส่วนข้อสุดท้ายนะครับมงคลข้อที่หกการตั้งตนไว้ชอบก็คือการตั้งเป้าหมายที่เป็นสิริมงคลกับชีวิตเช่นการตั้งจิตที่ท่านจะพัฒนาตัวเองในด้านความดีงามต่างๆให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะซึ่งความจริงนะถ้าท่านมองดีๆนะการตั้งตนไว้ชอบคือการตั้งเป้าที่เป็นสิริมงคลกับชีวิตไว้เนี่ยมันจะไปเสริมมงคลห้าข้อแรกให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเช่นถ้าท่านตั้งเป้าไว้ท่านจะไม่คบคนพาลแล้วปีสองห้าหกสี่ท่านจะคบแต่บัณฑิตแล้วสองห้าหกสี่ท่านจะเลือกไปอยู่ในที่ที่เห็นคุณค่าของท่านในที่ทำงานตั้งสร้างเหตุดีในปัจจุบัน เหล่านี้มันคือมันคือการตั้งเป้าเพื่อจะไปเสริมห้าข้อแรกเห็นไหมพระพุทธองค์เจ๋งมากนะขอโทษนะคุณต้องใช้คำว่าเจ๋งเพราะว่าท่านคิดดีๆทุกข้อมันเสริมกันนะอ่ะอันนี้คุณจะสรุปให้นะว่า สองหมวดแรกที่คุณพูดถึงไปวันนี้นะครับเออพูดง่ายข้อเมื่อกี้นะที่บอกว่าตั้งตั้งเป้าไว้ดีเนี่ยก็คือว่าถ้าท่านตั้งเป้าไว้ดีเนี่ยมันจะเสริมให้ข้อแรกเป็นจริงขึ้นได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเพราะท่านท่านรู้จักหลักการตั้งเป้าใจหลักการตั้งเป้าแบบตะวันตกก็ได้นะแบบทางพุทธศาสนาก็ได้คือการตั้ง กุศลเจตนาหรือว่าอธิษฐานบารมีที่ดีนะครับปิดท้ายสรุปแล้วนะครับครูสรุปแล้วนะ สรุปสองหมวดแรกที่เราพูดถึงหกวิธีที่สร้างมงคลให้ชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้นะครับมงคลชีวิตสองหมวดแรกที่ครูพูดถึงจากมงคลสูตรสามสิบแปดข้อเนี่ย ครูสรุปสั้นๆเหลือ keyword แค่ สองสาม คำก็คือว่า มงคลชีวิตหกข้อแรกคือการเลือกอย่างชาญฉลาดอืมพุทธองค์สุดยอดมากนะเลือกอย่างชาญฉลาดหมายความว่าไงเลือกอยู่ในท่ามกลาง ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นมงคลคือแวดล้อมไปด้วยคนดีกับเราคนบัณฑิตคนที่จะนำพาเราไปสิ่งที่ดีๆใช่ไหมท่านมานั่งเรียนในห้องเรียนความสุขของครูเนี่ยท่านก็ได้ชื่อว่าแวดล้อมไปด้วยคนที่เป็นมงคลเพราะคนที่เข้ามาดูไลฟ์ทุกคนในที่นี้ทั้งที่ดูสดอยู่แล้วดูย้อนหลังเนี่ยท่านคือคนที่ตั้งจิตไว้ชอบในการพัฒนาตนเองไปในแง่ดีงามใช่ไหมครับขอโทษครับเสียงที่เครื่องบินวันนี้คุณมาไลฟ์นอกสถานที่นะได้ยินไหมหนวกหูไหมขอโทษนะอยู่เชียงใหม่ครับแล้วก็ ส่วนเดี๋ยวนะการเลือกที่ชาญฉลาดของพระพุทธองค์ในหกข้อแรกคือหนึ่งเลือกอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นมงคลคือสถานที่ที่เห็นคุณค่าท่านที่ทำงานที่เห็นคุณค่าท่านนะแล้วก็เลือกที่จะอยู่ท่ามกลางผู้ที่เป็นมงคลคือผู้ที่พาท่านไปดีไม่พาท่านไปพังนะครับแล้วก็เลือกตั้งเป้าหมายที่เป็นมงคลฟังดูไม่ยากเลยนะเห็นไหมมงคลหกข้อสรุปสั้นๆก็คือการเลือกอย่างชาญฉลาด ครูชื่นชมพระพุทธองค์ก็ตรงนี้แหละที่ท่านสามารถอธิบายสิ่งที่ยากๆให้เข้าใจง่ายแล้วสามารถสรุปสั้นๆได้เหลือข้อเดียวคือการเลือกอย่างชาญฉลาดท่านจะเลือกอย่างชาญฉลาดได้อย่างไรท่านต้องมีสตินั่นเองเห็นไหมมันส่งกันหมดเหลือข้อเดียวสตินะครับคือคำตอบสุดท้าย ขอให้ทุกท่านที่ดูไลฟ์ครูอยู่ตอนนี้ดูย้อนหลังมีความสุขกับการสร้างมงคลทั้งหกประการให้ปี สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเป็นปีที่สุดยอดของท่านนะครับ ปัจจุบันสถานการณ์แวดล้อมเป็นไงก็แล้วแต่ท่านสามารถสร้างเหตุที่เป็นมงคลชีวิตสูงสุดของท่านได้เดี๋ยวนี้เลยด้วยตัวของท่านเอง ไม่ต้องไปจุดธูปร้องขอที่ไหน ไม่ต้องไปไหว้พระเก้าวัดให้เสี่ยงกับโควิดนะครับ ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นคืนที่ดีของทุกๆท่าน ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีที่เต็มไปด้วยความสุขความสำเร็จในทุกสิ่งที่ท่านเลือกทำ และที่สำคัญที่สุดขอให้นักเรียนที่ดูไลฟ์ของครูอยู่ทุกคนตอนนี้ และดูย้อนหลังมีความสุขกับการเป็นผู้ให้ด้วยความรู้สึกขอบคุณนะครับ ขอบคุณอะไร ขอบคุณที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสเป็นผู้ให้นั่นเอง คืนนี้นี่ครูครูมีความสุขมากที่ได้มีโอกาสให้สิ่งที่เป็นมงคลแก่ท่านถึงหกข้อ เอาของพระพุทธเจ้ามาย่อยให้ง่ายอีกที ราตรีสวัสดิ์ครับ ครูไปทานข้าวก่อนนะ เชียงใหม่อาหารอร่อยเยอะแยะถูกด้วย สวัสดีครับ เอาปอลอระวังตัวกันด้วยนะครับ ช่วงช่วงโควิดนะครับที่นี่ค่อนข้างปลอดภัยทุกแห่งเข้มงวดมาก ใส่หน้ากากล้างมือ แล้วก็เว้นระยะห่างเสมอครับ คิดถึงทุกคนนะครับ สวัสดีครับ